เครื่องลูกค้าโดนน้ำมานะคะ มีอาการจอเสียร่วมด้วยค่ะ เครื่องนี้เป็นเครื่อง iPhone สิบเอ็ด นะคะ เหมือนเดิมเลย ไขน็อตแกะเครื่องค่ะ เบื้องต้นเราต้องทำการล้างบอร์ดเครื่องลูกค้าก่อนนะคะ เพื่อทำการนำน้ำออกจากเครื่องลูกค้า เคสนี้โดนน้ำมันมากับโดนน้ำมายังโชคดีนะคะ ที่จอเสียอย่างเดียว อะไหล่ตัวอื่นยังไม่เสีย เมื่อเราทำการล้างบอร์ดเสร็จแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนจอให้ลูกค้าเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการ Copy True Tone นะคะ จะทำได้ก็ต่อเมื่อจอเก่าลูกค้ามีตัว True Tone มาอยู่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ทำการประกอบจอให้ลูกค้าได้เลยค่ะ ก่อนส่งงานลูกค้าทุกครั้งเราต้องทำการเช็คเครื่องให้ลูกค้าก่อนนะคะ ว่าเครื่องลูกค้าใช้งานได้ปกติหรือเปล่า เครื่องใช้ได้ปกติแล้วก็ทำการส่งเครื่องลูกค้ากันค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจงานซ่อมสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่หน้า Facebook Fanpage หรือว่าเข้ามาสอบถามที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย